สวัสดีค่ะ พบกับ Channel ZoneGus LifeOnTheWorld แน่นอนค่ะว่าหากแม้คนเราเลือกเกิดได้ ไม่ว่าใครก็คงอยากจะเกิดมามีชีวิตที่เต็มไปด้วยความสุข แต่ถ้าว่าในความเป็นจริงแล้ว คนเราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้ บางคนเกิดมามีพร้อม บางคนเกิดมามีชีวิตที่สุดแสนจะรันทด แต่ก็ใช่ว่าจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีไม่ได้นะคะและในคลิปนี้แอดก็ได้รวบรวมเรื่องราวของบุคคลที่เรียกได้ว่า พวกเขาเหล่านี้จะทำให้ใครก็ตามนะคะ ที่กำลังรู้สึกท้อแท้และหมดกำลังใจ ได้มีแรงที่จะลุกขึ้นสู้ต่อไป ซึ่งจะมีเรื่องราวดีๆเรื่องไหน ที่จะทำให้คุณได้มีกำลังใจที่ดีขึ้นมาได้บ้างนั้น ลองไปชมกันเลยค่ะ หญิงแกร่งที่ต่อสู้กับมะเร็งโพรงจมูก เรื่องราวของทีน่า หญิงสาวนะคะวัย สี่สิบสาม ปี ที่เธอนั้นป่วยเป็นมะเร็งโพรงจมูกระยะที่สอง เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบสี่ ซึ่งทำให้เธอนะคะต้องเข้ารับการฉายรังสีเพื่อยับยั้งเซลล์ร้ายเอาไว้ แต่ทว่าการฉายรังสีนั้นมีผลกระทบต่อทั้งดวงตาและก็สมอง และอาจจะลงเอยด้วยการใช้ท่อให้อาหารไปตลอดชีวิต เมื่อเป็นเช่นนั้นนะคะ เธอจึงตัดสินใจที่จะตัดมันทิ้ง เพราะเป็นทางเลือกที่ดีกว่า จนถึงตอนนี้เวลานะคะล่วงเลยผ่านมาเจ็ดปี ทีน่าได้ต่อสู้กับมันมาอย่างเข้มแข็ง แม้การใช้ชีวิตโดยที่ไม่มีจมูก และเห็นเพียงแค่โพรงที่มีรูกลวงโบ ทำให้เธอนั้นนะคะดูน่ากลัวสำหรับคนทั่วไป แต่ถ้าว่าสำหรับครอบครัวของเธอแล้ว มันไม่มีอะไรดีไปกว่าการที่เธอได้มีชีวิตอยู่ และกลับมาใช้ชีวิตเหมือนปกติ และได้เป็นครอบครัวที่อบอุ่นอีกครั้ง เรียกได้ว่ากำลังใจจากครอบครัวของคนที่เรารัก คือแรงบันดาลใจที่ทำให้ทีน่าได้มีชีวิตสู้ต่อไปนั่นเองนะคะ โรคที่มีเพียง ยี่สิบ คนในโลก คาวาน่า หญิงสาววัยเพียง ยี่สิบสอง ปีชาวบราซิลคนนี้ เธอนะคะป่วยเป็นโรคหายากที่เรียกว่า Barber Say Syndrome ซึ่งได้มีการบันทึกว่ามีผู้ป่วยเป็นโรคนี้เพียงแค่ ยี่สิบ คนเท่านั้นเอง ซึ่งถือได้ว่าเป็นโรคนะคะของความผิดปกติตั้งแต่กำเนิดที่หาได้ยากมากๆ โรคดังกล่าวส่งผลให้เธอมีความผิดปกติของเปลือกตา โดยที่คาน่านะคะเกิดมาไม่มีเปลือกตา และเหงือกของเธอก็เจริญเติบโตอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งผิวของเธอก็ยังบอบบางอีกด้วย จนเธอนะคะต้องเข้ารับการผ่าตัดเพื่อศัลยกรรมในส่วนของตาแล้วก็ปากมากกว่า ยี่สิบ ครั้ง และเธอยังคงต้องทำแบบนี้ไปตลอดทั้งชีวิตของเธอ เธอบอกว่าเธอต้องฝ่าฟันและอดทนเป็นอย่างมาก ที่โดนคนมองด้วยสายตารังเกียจ แต่เธอนะคะก็ผ่านมันมาได้ เพราะเธอมีคุณพ่อที่คอยให้กำลังใจเธออยู่เสมอ แม้ตอนนี้พ่อของเธอจะจากไปแล้ว แต่เธอก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น และเริ่มเล่น TikTok จนมียอดคนติดตามนะคะมากกว่า สองแสน คน และเธอก็ได้รับกำลังใจจากผู้คนมากขึ้น และยังมีคุณหมอมาโคนะคะที่คอยติดตามดูแลคาวาน่ามาตั้งแต่เกิด โดยจะคอยนัดคาวาน่านะคะไปเช็คสุขภาพอยู่เสมอนั่นเองนะคะ เด็กหญิงที่เกิดมาพร้อมโรคประหลาด อัฟชินคุมบา เด็กหญิงนะคะวัย สิบเอ็ด ปี ที่เกิดในครอบครัวที่มีลูก หก คนในปากีสถาน ซึ่งตอนที่เธออายุได้ แปด เดือน เธอก็ได้ล้มลงนะคะ จนได้รับบาดเจ็บที่คอ และไม่สามารถที่จะตั้งศีรษะให้ตรงได้ ซึ่งสันนิษฐานว่าเธอน่าจะป่วยเป็นโรคกล้ามเนื้อ ที่ทำให้เธอมีอาการคอนั้นบิดงออย่างรุนแรง โดยทำมุม เก้าสิบ องศา ทำให้เธอต้องใช้ชีวิตอยู่กับความเจ็บปวดตลอดเวลา อีกทั้งนะคะ ยังต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการกิน การเดิน หรือแม้แต่การนอน ก็ต้องทนทุกข์ทรมานอย่างมาก แต่ทั้งนี้ทุกวันนะคะ เธอก็ยังเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และความหวังว่าเธอจะได้กลับมาใช้ชีวิตเหมือนกับคนปกติทั่วไป แม้ว่าค่าใช้จ่ายในการผ่าตัดจะสูงมาก แต่ครอบครัวของเธอนะคะ ก็ไม่ย่อท้อ พวกเขาจะทำอย่างเต็มที่เพื่อจะให้อาฟชินนั้นกลับมามีชีวิตที่ดีได้ ซึ่งตอนนี้หนูน้อยนะคะ มีช่อง YouTube และ Instagram เป็นของตัวเอง ซึ่งช่องของเธอก็เริ่มจะมีรายได้ และพวกเขาก็แอบหวังว่านี่อาจจะเป็นอีกหนึ่งความหวังที่พอจะช่วยให้อาฟชินได้รับการผ่าตัดได้อย่างเร็วที่สุดนั่นเองล่ะค่ะ ยังไงก็ขอให้น้องได้ผ่าตัดอย่างปลอดภัย และกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเช่นคนปกติให้ได้อย่างเร็วที่สุดนะคะ เด็กหญิงที่เกิดมาพร้อมโรคแก่ก่อนวัย สาวน้อยอดาเลียโรสคนนี้ เธอนะคะเกิดมาพร้อมโรคที่เรียกกันว่าโรคแก่ก่อนวัย ซึ่งส่งผลให้อดาเลียแก่ตัวลงอย่างรวดเร็ว ด้วยวัยเพียงแค่สิบกว่าปีเท่านั้นเอง เธอนะคะมีผิวหนังและหน้าตาแห้งเหี่ยว คล้ายกับคนแก่ แต่ถึงจะเป็นอย่างนั้น เธอก็พยายามที่จะมองโลกในแง่ดี และพยายามทำทุกวันของเธอให้มีความสุข รวมถึงเธอนะคะอยากที่จะสร้างรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะให้กับคนอื่นๆอีกด้วยถึงแม้บางครั้งเธอจะเศร้า แต่เธอนะคะก็พยายามที่จะหาเหตุผลให้เธอกลับมายิ้มได้เสมอ แม่และพ่อของอาเดเลียรู้ดีว่าโรคนี้จะพรากชีวิตของคนที่เรารักไปอย่างรวดเร็ว เพราะส่วนใหญ่แล้วไม่เคยมีใครที่เป็นโรคนี้แล้วมีอายุได้เกิน ยี่สิบ ปี แต่พวกเขานะคะก็พยายามเลี้ยงดูอาดาเลียด้วยความรัก และเอาใจใส่เธอเป็นอย่างดี จนถึงตอนนี้ เพราะความน่ารักสดใส และไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาของเธอทำให้อาดาเลียกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครหลายคนโดยเฉพาะคนที่กำลังท้อแท้ และไม่คิดที่จะมีชีวิตอยู่ต่อ ได้พร้อมต่อสู้กับวันข้างหน้าต่อไป อีกทั้งตอนนี้นะคะ เธอมียอดติดตามใน Facebook กว่า สิบสอง ล้านคน และ YouTube อีกกว่า สอง ล้านคนเลยทีเดียวล่ะค่ะ และทุกวันนี้นะคะ หนูน้อยหัวใจแกร่ง เธอยังคงถ่ายทอดเรื่องราวความสดใสร่าเริง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้คนต่อไป ซึ่งเห็นเธอแบบนี้แล้ว รู้สึกมีความสุข และมีกำลังใจเพิ่มขึ้น อย่างบอกไม่ถูกเลยนะคะ เด็กสาวที่เกิดมาไร้แขน โซอีโบซานิก สาวน้อยวัยใสสุดแกร่งคนนี้ เธอเกิดมาพร้อมกับความพิการไร้แขนทั้งสองข้างมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งนั่นไม่ได้หยุดความมุ่งมั่นตั้งใจของสาวน้อยคนนี้ได้เลย เธอนะคะมีความกระตือรือร้นที่จะทำทุกอย่างให้เหมือนกับเด็กคนอื่นๆมาตั้งแต่เด็ก ไม่ว่าจะเป็นการเต้นรำ เล่นกีฬา เปิดปิดประตู กินข้าว แปรงฟัน ทุกอย่างนะเธอทำได้เองหมด ด้วยการใช้เท้า แขนที่มีอยู่เล็กน้อยพร้อมด้วยไหล่ของเธอ ซึ่งเธอใช้ชีวิตอย่างเต็มไปด้วยความสุข ราวกับว่าเธอเกิดมาพร้อมเหมือนกับคนอื่นทั่วไป ซึ่งทำให้พ่อแม่นะคะ รวมถึงพี่สาวบุญธรรมของเธอ รู้สึกมีความสุขที่ได้เห็นรอยยิ้มของโซอี้ เรียกได้ว่ารอยยิ้มและความตั้งใจ รวมถึงความกระตือรือร้นในการอยากใช้ชีวิตของสาวน้อยมหัศจรรย์คนนี้ คงจะทำให้ใครหลายคนรู้สึกมีกำลังใจและอดหลงรักเธอไม่ได้ใช่ไหมล่ะคะ หัวใจของเธอช่างแกร่งจริงๆนะคะ ผู้หญิงที่เกิดมาพร้อมกับความผิดปกติของกระดูก คริสตินวิกตอเรีย ถึงแม้เธอนะคะจะมีร่างกายที่พิการ แต่เธอมีหัวใจแข็งแกร่ง เหมือนกับนักรบที่เข้มแข็ง เธอเกิดมาพร้อมกับความไม่สมบูรณ์ของกระดูก หรือที่เรียกกันว่าโรคกระดูกเปราะ ซึ่งโรคนี้นะคะส่งผลให้กระดูกของเธอนั้นสามารถที่จะหักได้อย่างง่ายดาย แค่เพียงเธอโดนกระแทกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ซึ่งในตอนนี้นะคะ เธออายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้ว และที่ผ่านมาเธอต้องสูญเสียกระดูกไปหลายชิ้นจนทำให้ร่างกายของเธอตอนนี้หดเล็กลง เหลือเพียงแค่ สาม ฟุตกับ หก นิ้วเท่านั้นเองล่ะค่ะ อีกทั้งกระดูกสันหลังของเธอนั้นนะคะ ก็โค้งงอ และส่วนใหญ่ในร่างกายของเธอก็ถูกดามไปด้วยโลหะ แม้ทุกๆวันที่ผ่านมา คริสตินนะคะ จะต้องเผชิญกับความยากลำบากในการใช้ชีวิต แต่เธอก็ไม่รู้สึกย่อท้อ เพราะเธอมีกำลังใจที่ดีจากมาร์ค สามีอันเป็นที่รักของเธอ ซึ่งมาร์คและคริสตินนะคะ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันด้วยความรัก และทั้งคู่ก็ได้เดินทางไปท่องเที่ยวด้วยกันแม้ใครจะมองว่าเขาเป็นเพียงแค่คนดูแลของเธอก็ตาม แต่สำหรับคริสตินแล้ว มาร์คคือคู่ชีวิตที่ดีที่สุดที่เข้ามาเติมเต็มความรัก และสิ่งที่ขาดหายไปในชีวิตของเธอ ให้เธอนะคะได้มีกำลังใจที่จะมีชีวิตอยู่ต่อไปนั่นเองล่ะค่ะ แม้ว่าคนเราจะเกิดมามีต้นทุนชีวิตที่ไม่เท่ากัน แต่ถึงอย่างนั้นเราก็มีความสุขได้ในแบบที่เราเป็น ยังมีคนอีกมากมายนะคะบนโลกใบนี้ที่มีชีวิตที่ทั้งดีและก็ไม่ดีปะปนกันไป ขึ้นอยู่กับว่าเราจะมองความสุขแบบไหน บางครั้งความสุขที่หาได้ มันก็อาจอยู่ใกล้เพียงแค่เอื้อมมือเท่านั้นเองล่ะค่ะ แล้วคุณล่ะคะ ความสุขของคุณเป็นแบบไหนกันคะ หากคุณชื่นชอบคลิปนี้นะคะ แอดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ